เจ็ด
ก็ <laughs> เป็นสโนไวท์ไหม
คุณมาคุณมาดาม
สโนไวท์กับลูกชายทั้งเจ็ด
<laughs> ค่ะ ก็มีนะคะโชกุนเฟิร์สนะคะนาธานซันนะคะซีเกม
สวัสดีครับ
เนปจูน แล้วก็ฉลามทั้งเจ็ดคนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำความเข้มข้นของเรื่องและ character ของเขาซะหน่อย
ได้เลย ค่ะ จัดเลยค่ะอ่ะ
ได้ครับก็
ค่ะ
สวัสดีครับผมโชกุนนะครับรับบทเป็นเข็มทิศครับผม
ครับ
เป็นลูกชายในเรื่อง
อ่าเป็นลูก
character เป็นยังไง
character ของเข็มทิศนะครับก็จะเป็นคนกวนๆเอาแต่ใจเพราะว่าถูกมาดามเฟย่าเนี่ยเอาใจมาตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็เขาจะเป็นคนปากแข็งแต่ว่าถ้าเวลามีแฟนอะก็จะคลั่งรักมากๆครับ
ก็ข้างหลังกับคนฝั่งตรงข้าม
คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ อ่ะ
อ๋อ
คนนี้ค่ะเฟิร์สอ่ะเฟิร์สต่อ
อ่าไปไม่ถูก <laughs> ครับผมผมผมเฟิร์สนะครับรับบทเป็นเวลาครับผมตัว character character เวลาก็จะเป็นอ่า ผมให้คำนิยามสามสามสามคำกับเวลาคือ nerd hot แล้วก็รุกหนักครับ อืม อ่าความเนิร์ดของเวลาก็คือเวลาที่เขาอยู่มหาลัยอ่ะเขาจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียนหน้าห้องสุดๆครับแล้วก็แต่เวลาพอที่เขาทำงานอ่ะ เขาก็
แซ่บ
แปลงร่าง
เป็นหนุ่ม
คน
อ่าเป็นอีกคนนึงเป็นอีกบุคลิกหนึ่งก็คือ
เนิร์ดเนี่ย
ใช่ครับเป็นหนุ่ม host ตัวท็อปของ Deep Night Club ครับ ก็จะมีความแพรวพราว entertain ลูกค้าเก่งใช่ครับแล้วก็
ซึ่งก็เหมือนตัวจริงไหมคะ มีความแบบน่ารักกิมมิค
เหมือนไหมครับ
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบส่วนเกินไงก็ไม่รู้อะ
เออ
ยืนใกล้กันไหม
ครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับ <laughs>
ไม่ไม่เป็นไรครับห่างกัน
อืม
บ้างก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อกัน
เหมือนกฎเหล็กอยู่
ตอนเล่นเป็นยังไงคะพอถ่ายด้วยกันแล้วเคมี
ตอนเล่นรู้สึกว่าสนุกนะครับผมแล้วก็ประประทับใจเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรก ที่เวิร์กช็อปเล่นด้วยกันเจอกันครั้งแรกกับ จนปิดกล้องอะครับก็รู้สึกว่าพี่โชกุนก็แบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเฟิร์สก็ พยายามช่วยเขาเต็มที่เหมือนกันก็แบบพยายามไปด้วยกันครับผม
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมด้วยก็เลยต้องให้เฟิร์สช่วยเยอะเหมือนกันครับ
แล้วข้างรักจริงไหมคะ
เออ
เออเขาช็อตไปเลยนะ
ครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูในซีรีส์นะครับว่าคลั่งรักหรือเปล่า
<laughs> ครับผม
โอเค
ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะถัดไปทางนู้นค่ะ
มา
ครับผม
ไททันค่ะ
เราเถิบนิดอ่ะเราเถิบกันนิดนึง
ครับ
อ่ะสลับพี่นาธานกับซันไปใกล้ไหม
โอเค โอเค ครับ
ไททัน
ก็เอ่ออ้าวโอเค ครับพร้อมยัง
ในเรื่องก็ดูกล้าวใจอยู่นะคะรับบทเป็น
ครับผม อ่าผมรับบทเป็นดีเจเจมส์ครับดีเจเจมส์ก็จะเป็นอ่าดีเจประจำร้านครับคอยเปิดเพลงส่งอารมณ์ให้อ่า ทุกๆคนที่เป็น host หรือนักเต้นอะไรอย่างเงี้ยให้มีกำลังใจอะไรเงี้ยครับส่วนตัวเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่ว่าจะอยู่หลังฉาก แต่ถึงแม้ว่าเขาอยู่หลังฉากเป็นดีเจครับเขาจะเน้นการกระทำ ในการทำอะไรคือเขาจะชัดเจนในการกระทำครับซึ่งก็ ไม่เหมือนคู่เขาอะครับ
ไม่เหมือนคู่เขา
ใช่ครับคือเกรทเขาก็จะเป็นนั่นแหละ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาเล่า
ให้นิยามคู่เราดีกว่า
ครับผมเอ่อคู่เราก็จะเป็นเหมือนหยินหยางนะครับ
ยินหยาง
ใช่ใช่ครับเอ่อส่วนตัวเจมส์ก็จะเป็นเหมือนพระจันทร์นะครับ เกรทก็จะเป็นพระอาทิตย์ครับเขาก็จะคอยเหมือนหมุนเวียนรอบตัวกันนะครับ เป็น dynamic ที่แบบเหมือนหยินหยาง
พระจันทร์กับพระอาทิตย์
ใช่ใช่
แล้วเขาจะมาเจอกันได้ไงคะ
ก็
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
ใช่
มันเออใช่ใช่
อ่าอ่า
อ่ะเกรซ
ก็ครับผมผมซันนะครับรับบทเป็นเกรซครับผม character ในเรื่องก็จะประมาณว่าแบบคน alert ทำอะไรเก่งทุกอย่างนะครับผมแพรวพราวแข็งแรง แต่อย่าพูดถึงเรื่องความรัก
มันทำไมคะ
มันด้วยความที่แบบจริง ๆ อ่ะ จริง ๆ เราไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งด้วยซ้ำแต่ว่าเราต้องทำตัวเองให้เก่งรอบด้าน เพราะว่าเพื่อจะปกปิดจุดที่อ่อนแอไว้
ซึ่งจุดนั้นคือ
ความรัก
เออ
ครับผมเราก็ก็เราก็พยายามที่แบบเออเหมือนหาอุบายล่อซ้ายล่อขวาชื่อเพื่อเพื่อที่จะไปจีบเขา แต่ด้วยที่ความที่แบบเราไม่ได้เรื่องเรื่องนี้เลย มันก็จะแบบเขาก็ไม่รู้ไม่ถึงเขาทุกทีนึงอ่ะ จนแบบเอ้ยทำไงดีว่าต้องรอดูต่อในเรื่องนะครับผม อืม
hardcore นิดนึง dark dark เหรอคะ
อืม
อืมผมว่ามันมันเป็น dynamic ที่บางทีมันก็ dark แต่มันบางทีมันก็กลายเป็น light
อืม
เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ
ใช่
มันก็จะมีช่วงของมันมันเกิดแรงดึงดูด dynamic ตรงนั้น
บางทีก็ con บางทีก็ conflict กัน
อ่า
อ่า
มันทำให้
เพราะมันต่างกันมาก แต่ว่าพยายามเข้าหากัน
ใช่
โอเค ยิ่งเล่นเคมียิ่งจูนกันติดง่ายขึ้น
ใช่ใช่
เฮ้ยเรามีเรามีแผนอะไรที่ทำด้วยกันหลังจากเรื่องนี้เยอะมาก
แสดงว่าเข้ากันได้
ครับผม
แผนอะไรอ่ะอยากรู้เลยอ่ะ
อยู่กันได้ อืมก็เดี๋ยวผมเอ่อ
เฮ้ย
จะสอนสโนว์บอร์ด
ด้วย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 
ใช่ด้วยด้วย
แล้วก็แบบ
เพิ่งไปเป็นครูไปสอบครู
ชวนไปต่างจังหวัดด้วยด้วยชวนไปต่างจังหวัดด้วย
ไปต่างจังหวัด
ใช่แล้วก็ชวนกันนะนั่งสมาธิ
ได้
เข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่ วัด
กันในชีวิตจริงไปเลย
อ่าใช่ใช่
โอเคคู่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ผ่านไปละ
เกิดวันเดียวกันด้วย
ใช่เกิดวันเดียวกันด้วย
ยี่สิบธันวาวันเดียวกันด้วย
เออ ใช่อันนี้เรื่องนี้ฟลุกหรือเปล่าเนี่ย
เลยงงมากเลย
มันเป็นพรหมลิขิต
ชอบที่เขาชงกันเองนะ
โอ้
เออโอเคเอามาค่ะ
ครับ
สามพี่
สามคนรักสามเศร้าเราสามคน
โอ้โห
โอเคค่ะแนะนำแนะนำตัวหน่อย
อ่ะสักมือก่อน
ก็สวัสดีครับ ผมซีเกมครับ รับบทเป็นเซจิ
แล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ
รับบทเป็นเซจิ
อ่ะอันนี้คือแนะนำตัวก่อนไหม
ก็ character ด้วย
อ๋อ
เป็นไง
character นะครับก็เป็นคนที่ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็จะทำเต็มที่ครับ ใช่ แต่ถ้าเขาไม่สนใจที่จะทำอะไรเขาก็จะไม่ทำเลย
อ่า
อืมแล้วก็
เออ
คือความสัมพันธ์ของพวกผมสามคนเนี่ยจะซับซ้อนหน่อยนะ
อ่า
ใช่ แต่ว่ามันมีความน่าสนใจ ตรงที่ว่าเราไม่รู้ไงว่าเซจิเขาจะเลือกใคร
อ่า
อ่ะเขาหล่อด้วยในเรื่องไม่รู้จะเลือกใคร
ใช่ คือคนนึงก็เป็นเพื่อน
อ่า
support กันตั้งแต่เด็ก
เออ
แล้วก็อีกคนนึงก็เพิ่งเจอกันเลยสดๆร้อนๆแต่ว่าเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาครับผม
อืม
โอ้พูดอย่างนี้
โอ้ผมเริ่มหึงแล้วนะ
พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้
เขาโยนมาได้น่าสนใจโอเคอีกสองคนค่ะ
ครับ ชื่อเนปจูนครับ ในเรื่องรับบทเป็นเจแปนครับ เจแปนตัว character ของเจแปนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักสดใสครับ ยิ้มง่ายยิ้มยิ้มไปเรื่อยครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรโกโก้อองอองอะไรอย่างเงี้ยครับอืมมันเลยทำเป็นเป็นจุดที่ทำให้อยู่กับใคร แล้วก็ทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาก็จะมีความสุขแล้วก็รอยยิ้มประมาณนี้ครับ
ใครบอกคุณครับ
บอกตัวเองนี่แหละครับ
อ่า
แล้วยังไงคะคุณมองข้างก็เลยหึงเลย
ก็ด้วยความที่อ่าเมื่อกี้พูดไปว่าเจแปนเป็นเพื่อนของเข็มทิพย์ที่เป็นพระเอกของเรื่องครับ
อืม
ก็ตามเพื่อนมาที่คลับ อยากจะรู้ว่าเพื่อนมาทำอะไร แล้วก็ได้มาเจอกับ ตัวนี้เขาเซจิ ก็เลยได้เจอกันครั้งแรกครับ แล้วก็ตอนแรกก็จะมีกันแบบกัดกัดกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ลิ้นกับฟันประมาณนั้นครับ
ก็สวัสดีครับผมฉลามนะครับผมรับบทเป็นเคนครับผม เคนก็จะเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาทำงานกับเพื่อนสนิทครับคนนี้เซจิครับผมแล้วก็แอบชอบ แอบชอบเพื่อนสนิท ก็จะคอยดูแล take care เขาประมาณว่าแบบเขาแค่ขยับตัวนิดหน่อย ผมก็จะรู้แล้วว่าแบบเขาต้องการอะไร
โอ้โห
ใครแบบเคยรักเพื่อนสนิทไหมครับ
เออ
ก็ฝากเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ว่าแบบจะมัดใจเขาได้หรือเปล่า
เออไม่รู้ว่าใครจะโดนใจเขามากกว่ากัน
อ่า
ก็ได้แค่แอบชอบ
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
คุณก็ของใหม่แป๊บเดียวเขาเบื่อ
ขิงกันนะคะเขาขิงกัน
เออแป๊บเดียวเขาก็เบื่อปะเอ้ย
ใจเย็นก่อน
ใจเย็น
สรุปมันจะอยู่กันที่สามคนถูกไหมคะหรือว่า
เออ
ก็
ก็อยาก
ก็ควบสองไปแล้วกัน
รอดูดีกว่า
ฝากให้ทุกคนติดตามแล้วกันครับ
เออว่าใครคู่ใครหรืออาจจะไม่มีใครคู่กันเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามชมนะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ย่ากับ
โอเค
จ้ะ
ครับผม
อ่ะสลับมา
แม่มา
กับ
โอเคค่ะแม่ค่ะ
จ้ะ
ฝากลูกๆแม่หน่อยค่ะ
ค่ะก็ก็ฝากน้องๆนะคะหนุ่มๆทั้ง เจ็ด คือต้องบอกว่าทุกคนน่ะตั้งใจมาก อยากขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะที่
ขอบคุณครับ
ที่ได้มาร่วมงานกันและทุกคนก็ตั้งใจกันจริง ๆนะคะ เพราะว่าการที่เอ่อการจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วยิ่งมาเป็น Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราเนี่ยมันมีกายกรรมด้วย คือทุกคนต้องใช้ความอดทน มันไม่ง่ายในการที่จะทำโชว์หนึ่งโชว์ แล้วก็ทำออกมาแล้วดูดีได้ขนาดนี้ คือถ้าเกิดน้องๆไม่มีความขยันไม่มีความอดทนน่ะมันก็ไม่สามารถที่จะออกมาเป็นโชว์ที่ดีแบบนี้ได้ค่ะ ก็ถือว่าเรื่องนี้เราเราทุกคนก็ตั้งใจกันมาก แล้วก็ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางชีวินด้วยที่ที่เนรมิตเรื่องนี้ให้ออกมาได้แบบสมบูรณ์จริง ๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นทิพยประกันภัย มาม่า ปนาชิตา มาดามฟิน ควีนโฟรเซนฟรุตนะคะแฟนดอม บีบีคลินิกเอสปาร์คือ ทุกสปอนเซอร์ที่หลอมรวมมาทำให้เกิด Deep Night ของเราขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์ก็
ก็ไม่มี
ไม่รู้จะเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ แล้วก็ขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง iQIYI นะคะที่สนับสนุนเรื่องนี้ เผื่อจะมีสปอนเซอร์อื่นๆ ก็ยินดีนะคะ <laughs> ยังรับอยู่ค่ะ
ฝากความหวังอยากส่งออกไหมคะ ต่อยอดในอนาคต
อยากค่ะ อยากมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทุกคนได้ส่งออกตัวเองกันไปก็ดีเหมือนกันเนาะเผื่อมีแฟนมีตต่างประเทศ มันก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าทุกคนก็คงอยากให้มันเกิดเนาะแล้วก็เพลงในเรื่องเราคือเพราะมากจริง ๆนะคะ
สุดๆครับ
เราเราขอบคุณเฟโลเฟโลด้วยที่ที่ได้มาร้องเพลงให้ให้กับเรื่องนี้นะคะ เพลงตามใจได้น้องแอมเป็นคนแต่งนะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึงที่นาธานร้องคิดเองเออเองนะคะที่เอ่อก็คงจะได้ลงแอปพลิเคชันแบบในทุกๆแพลตฟอร์มเร็วๆนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของโชกุนอีกนะคะเอ่อที่ได้คุณกายสุวรรณโรจน์เป็นคนแต่งนะคะ แล้วก็จะมีมีอีกเพลงหนึ่งทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกัน เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นใครร้อง
ก็ฝากน้องๆทุกคนเนาะอย่าลืมติดตามเราแน่นอน
ใช่ อย่าลืมติดตามนะคะ Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราค่ะ วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะห้าทุ่มนะคะ
ครับผมแล้วก็เวอร์ชัน uncut ออก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ดูออนไลน์เวอร์ชันออนอ่าโทษครับ ก็ดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI ได้เลยนะครับ หรือเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น
ตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนวันพฤหัสครับผม
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็คือจะฉายหลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
จะเป็น uncut
ใครไม่จุใจก็ดูได้เลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับ original อยู่แล้วจะแบบ
ใช่
ใช่ครับ
มีแต่ฉากที่สดๆร้อน
มันขึ้นชื่อว่า uncut อะมันแบบ
ใช่
สุด
มีหลายฉากที่ไม่ผ่าน คิว ซี ด้วย
ก็จะมีในอัน ใช่
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนักข่าว
ฝากพี่ๆ
พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในที่สุดก็คือจะลงจอให้แฟนๆได้ดูแล้ว Deep Night The Series ค่ะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือเหนื่อยมากพอสมควรด้วยความที่แบบมันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราเนาะแล้วก็เป็นการลงทุนทำเองครั้งแรกอะค่ะ แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องราวธรรมดาธรรมดา มันมีเรื่องของกายกรรมที่เด็กๆจะต้องมาฝึกกับครูเล้ง แล้วก็เหมือนจะต้องเรียน acting กัน มันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะคะ
อืมเห็นว่าแบบโอ้โหแค่เมื่อกี้เปิดตัวคือแบบอลังการมาก รู้เลยว่าในในซีรีส์มันต้องยิ่งกว่านี้
ใช่ในซีรีส์ก็คือทุกคนต้องบอกเลยเด็กคือมีความอดทนมาก บาดเจ็บกันด้วย มีเอ่อฉลามมีคางแตกด้วยนะ แล้วก็เฟิร์สกับโชก็
ลาย
โอ้โหเหมือนมันโดนเฆี่ยนอะเพราะว่าเวลาเล่น
อ่า
strap อะมันจะมันจะบาดอะค่ะ แรก ๆ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ซันเองก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะก็มีแบบโดนอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการเล่นกายกรรมมันจะต้องมีการบาดเจ็บอยู่แล้ว แต่ทุกคนคือทุ่มกันมาก
อ่า
ค่ะ
เห็นว่าคือใช้เวลานานมากฝึกก็ฝึกโดยเฉพาะเลย
ใช่เพราะว่าความยืดหยุ่นความแข็งแรงมันต้องใช้เวลาค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บจะมาเรียนครั้งสองครั้งแล้วได้อะมันต้องเรียนกันแบบโอ้โหแล้วครูเล้งก็เป็นครูที่ดุด้วยดุ
แต่ว่า
ใช่ไหมคะ
คือเคี่ยวจนเป็นแผลเลยเหรอคะเคี่ยนตีแบบว่า
ครูเคี่ยวยังไงคะ
ก็ก็ทำเข้าตามระบบเลยครับ ก็คือเอ่อนักกายกรรมเขา train ยังไง ก็ให้น้องๆ train อย่างนั้นเพื่อให้เขาได้มี skill ที่ใช้งานได้จริง ๆ ครับผม
ค่ะ
คือเราเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้เพราะเราเราก็ผ่านมาก่อน ถ้าเราทำได้เด็กก็ต้องทำได้ ซึ่งเขาก็ทำได้จริงทำได้ดีดีมาก
ซึ่งก่อนจะทำได้คือมีน้ำตาหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
มีน้ำตา มีเลือด
มีเลือดด้วย
มีเลือด
มีแผลเป็น
เออ
มีต้องไปรักษารอยแผลอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครูเล้งคือไม่ได้สอนไปฟาดไปใช่ไหมคะ
ไม่ครับเขาฟาดกันเอง
โอเค
เด็กๆพอเขา train ไปเรื่อยๆเขาจะอยากทำได้เองครับผม
ความยากของการ train เด็กๆคืออะไรคะ
ความยากก็คือเอ่อเวลาที่จะทำโชว์รวมกันนะครับ เวลาที่เขาไม่ตรงกันนะครับผม แต่ว่าเวลาที่เขามาเขาก็ทำเต็มที่ครับผม แทบจะไม่มีความยากเลยแค่ความเข้าใจทำความเข้าใจกันมากกว่า
พี่เดียน่าบ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เดียน่าผู้ดูแลลุคให้เด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ช่วยจัดลุคนี่แหละค่ะ ให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เนื้อเรื่องด้วยค่ะ อยากให้น้องๆมั่นใจ ถ้าเกิดว่ามั่นใจหล่อกันแล้วเนี่ยก็สามารถแสดงออกมาเต็มที่ค่ะ
อ่าใช้ประสบการณ์เราช่วยยังไงบ้างคะ
จริงๆ เรียกได้ว่าช่วยหาทีมดีกว่าค่ะ ช่วยหาทีมสไตลิสต์ค่ะมามาจัดลุคน้องๆค่ะ เราก็จะค่อนข้างแบบปรับลุคนิดหน่อยเองอะค่ะวันที่ถ่ายโปรไฟล์กันก็มีการแบบช่วยโพสว่าแบบโพสท่ายังไง เพราะว่าทุกคนจะได้ไม่เกรงกันค่ะเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยค่ะ ก็ปรับประมาณนี้นิดหน่อย
อ่ามีบอกน้องๆไหมคะต้องสื่อสารยังไง โพสยังไง
ก็ก็บอกค่ะว่าแบบบางคนเขาอาจจะไม่รู้มุมว่ามุมไหนเขาหล่อเราก็จะช่วยแบบเหมือนอารมณ์กองเชียร์เวลาเราถ่ายงานแบบหล่อมากดีมากอย่างนั้นแหละอ่ะก้มหน้าลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการบิวแล้วก็ cheer up ให้เขามั่นใจมากขึ้นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
เพราะบางคนไม่รู้มุมกล้อง
ใช่ใช่เรานึกออกเพราะว่าเราก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเรื่องแรกของเราเราก็เกร็งเหมือนกันค่ะ
แล้วก็สนุกนะคะในการได้มาลองแบบเบื้องหลังเต็มตัว
สนุกนะสนุกค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกท้าทายดีว่าเราจะสื่อสารยังไงให้เขาเข้าใจ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้เขากดดันด้วยที่สำคัญ
ไม่ขาดไม่ได้นะคะ คุณฟอฟไอ
ครับผม
เรื่องนี้ก็คือถ้า uncut แบบเต็มๆก็คือ ในไอชี
อยากให้ได้ดูจริงๆครับจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราเราก็คาดหวังไม่แพ้กับผู้ชมเนาะจริงๆเราก็เห็นแบบสีเห็นรสที่ดูแบบแตกต่างอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแบบเห็น trailer เห็น pilot ครั้งแรกนะครับผมแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งแบบจินตนาการของทางผู้จัดด้วยเหมือนกันในการแต่งเติมอุตสาหกรรมซีรีส์วายให้มันมีรสมีสีที่ฉูดฉาดมากขึ้น แล้วก็แน่นอน uncut เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบปกติทั่วไปแล้ว uncut มันอาจจะมีมิติมีลีลาอะไรที่เหนือกว่าเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามเลยทีเดียวครับเมื่อกี้มีคน spoil แล้วว่าอาจจะมีแบบครูเล้งอาจจะอยู่ใน part ของการกำกับ uncut บางส่วนบางตอนด้วยเช่นกันอ่าก็อยากให้ติดตามกัน
ใน uncut ใช่ไหมคะ
ใน uncut ครับผม
พี่ย่าต้องดูเองเลยไหมคะ uncut
จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ดูเองนะคะเพราะว่าบางบางฉากเราก็ไม่ได้อยู่ในกอง แต่ว่า เหมือนมีวันหนึ่งอ่ะเขาเปิดดูกันแล้วเราก็เห็น แล้วเราก็ตกใจ โอ้โห เด็กกล้าเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่ามันดูแบบเป็นศิลปะอะค่ะ ดูแล้วสวยงามอะแต่มันดูแล้วว้าวว่าแบบโห เก่งอ่ะเด็กๆเก่งมากแล้วชีวินก็สามารถที่จะแบบบรรจงฉาก love scene ได้มาอย่างสวยงาม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆเนาะ love scene ก็มี พี่ย่าให้เกียรติด้วย
เราก็ไม่รู้ว่าของเราอยู่ใน uncut หรือเปล่า
ต้องได้ดูแน่นอนเลยครับ
ต้องรอดูค่ะ
พี่ตาบ้างค่ะสำหรับ จี เอ็ม ยี่สิบห้า
งั้นจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้เนอะหลายๆคน ได้ได้เห็นโชว์นะคะไปแล้วแต่ว่าอยากจะขอบอกเบื้องหลังสักนิดนึงจากจากในมุมที่เราได้ร่วมงานกับผู้จัดนะคะว่าพี่ธัญญาและและทีมของซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะตั้งใจมากจริงๆนะแล้วก็ในเรื่องนี้อะค่ะ ระยะเวลาเนี่ยเอาเอาแค่ที่เราได้พูดคุยกันนะคะเกินหนึ่งปีนะคะดังนั้นเนี่ยในในซีรีส์โปรเจกต์นี้อะค่ะใช้คำว่าเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากไม่ไม่ไม่เกินไปเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษจริงๆแล้วก็ในในส่วนของความพิเศษนี้อะค่ะไม่ใช่แค่นักแสดงแล้วก็ผู้จัดก็คือลงมาเล่นเองด้วยเนอะแล้วก็ในในส่วนของอความสามารถนะคะของน้องๆที่ไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยเขาถูก train เป็น professional นะคะที่ที่ สามารถ perform aerial ได้ได้โดยที่อันนี้เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกันเนอะว่าสามารถ run โชว์ได้โดยตัวเองแล้วก็ไม่มี stand-in นะคะทั้งหมดเนี่ยทั้งในเรื่องแล้วก็ในโชว์ที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ติดตามความพิเศษนี้ติดตามตัวซีรีส์ติดตามตัวน้องๆแล้วก็ติดตามตัวกิจกรรมต่างๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับ Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เรานะคะแล้วก็ออกอากาศไม่นานเกินรอวันที่เจ็ดมีนาคมนี้แล้วนะคะห้าทุ่มทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็สามารถใครที่สสมมุติว่าดูแล้วอยากจะดูเต็มอิ่มมากขึ้นก็ยังดูย้อนหลังได้ด้วยที่ทาง Partner Application Application ไอ ซี อี
ไอ ซี อี ครับเที่ยงคืนครับผม
ค่ะ ก็ฝากความพิเศษนี้นะ
ตลาดการแข่งขันซีรีส์ที่มันดุเดือดเนาะอันนี้เป็นภาคใหม่ที่คนดูจะได้เห็น
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายที่มีกายกรรมเข้ามาเรื่องแรกนะคะ แล้วก็เด็กๆเล่นกันเอง ไม่มีไม่ใช้ stand-in ใด ๆ เลย เล่นกันเองจริง ๆ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะคะของซีรีส์วาย เรื่องราวเอ่อหลายๆคนอาจจะคิดว่าเกี่ยวกับบาร์โฮสต้องเกี่ยวกับเรื่องเออรุนแรง เรื่องเซ็กส์อะไรแน่เลยแต่อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองของบาร์โฮสใหม่ เพราะว่าเราเราอยากให้เห็นการแสดงของเด็กจริงๆอะค่ะ มันเป็นเอ่อเรื่องราวที่มีทั้งความเข้มข้นความสนุกกุ๊กกิ๊กน่ารักโรแมนติก มีเศร้ามีปนทุกอารมณ์เลยค่ะ ก็อยากฝากให้ติดตามนะคะกับ Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ